เป็นปกติยัง
โอเคได้เลยครับ
คุณผู้ฟังไม่ปกติแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะที่แจ้งผลรู้เลยสิคะว่า ดิฉันมาจัดรายการ
เห็นไหมรายการสด
ไม่พังก็ต้องบอกกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ขอบคุณสนุกจังเลยสวัสดีครับแอปเสียไหมครับเสียงมันหวีด หวีดร้องวันสงกรานต์ค่ะ
อืม
ทางเทคนิคค่ะทำไมชอบมีอะไรพังๆเจ๊งๆตรงช่วงฉันตลอดเลยวะ
ครับ
ไม่หอน อะไรดับ
อืม
แอปค้าง
แอปค้าง
จอไม่เห็น
อือฮึ
แต่ก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ
ชอบ ชอบเหมือนเสียบกีตาร์ไม่แน่นสายกีตาร์ไม่แน่น
แตรวแตรวแตรวคือเมื่อกี้เรากำลังคุยถึงเรื่องของ
อืม
การไปพบปะเจอญาติใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่จะชอบเจอ
ถูก
ลูกหลานมาโอ้ยสนุกจอย
อยากเจอลูกหลานอืม อืม
แต่เด็กบางคนก็สนุกนะไปเจอญาติแต่ในขณะที่บางคนไม่ได้อยากเจอคนที่ไม่อยากเจอส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น
ใช่ อือฮึ
วัยกำลังโตหรือคนทำงาน
อืม อืม
หรือคนที่เขามีโลกของเขาอ่ะ คุณผู้ฟังมันจะมีไงบางทีต้องไปเจอญาติแล้วสิ่งที่ต้องเจอคืออะไร เจอคำถามของญาติเจอคำทักทายของญาติที่บางทีเอาจริงไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป่ะ
อืม อืม
บางทีต้องใช้คำนี้ญาติบางคนอ่ะไม่พูดก็ไม่มีใครว่า
ใช่ครับ
เช่น อ่ะไงอ่ะ นี่ทำงานแล้วเนี่ย จะซื้อบ้านยัง
อืมอา
หรือ ตกลงเราเนี่ยผู้หญิงผู้ชาย
อืมอืม
หรือ โอ้โห เนี่ยพี่เขาเก่งมากเลยนะเนี่ยพี่เขาเก่งมากเลยเนี่ยดีจังเลยอยากให้น้องได้ความเก่งของแบบของ
อืม
อย่างเงี้ยไปบ้าง
อืม
ไอคนที่เนี่ยมันก็รู้สึกเอาอีกแก
ใช่ อืม
ไปบ้านก็เปรียบเทียบหรือบางคนเมื่อไหร่แต่งงาน
อืม อานี่แหละ
อาย
อืม
เอาจริงบางทีรวมญาติเงี้ยคนอึดอัดเลยเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ อืม
มันมีแบบช็อตไปหลายดอกกันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้วันที่ควรจะเป็นวันที่มีความสุข
ใช่ครับ ใช่
ไปเจอหน้ากันแล้วมาเจอ feel แบบเนี้ย
คำถามช็อต feel ต่างๆใช่
คุณกวงคุณรู้สึกปะล่ะ ถ้าเป็นญาติมารวมกันแล้วพี่ลูกป้าลูกน้ามา
อืม
ไอคนที่ถูกเปรียบบางทีก็ไม่ได้ชอบนะและคนที่ดีด้วยบางคนก็อึดอัดว่า
ใช่ครับ อืม อืม
เดี๋ยวน้องไม่
อืมใช่
โอเค เดี๋ยวน้องเขาอึดอัดอย่าชมมากเลยอะไรอย่างนี้ป้า
อืม ใช่ครับ
เนี่ยลูกป้านั้นดีดี
อืม
ลูกป้าคนนี้เก่งเก่งเนี่ยสอนลูกป้าหน่อยสิว่าเขาทำยังไงถึงได้แบบนี้ มันบางทีคนฟังมันก็ท้อเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเอาว่าวันครอบครัวของคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาดูทรงและเป็นครอบครัวที่น่าแบบตัวเองสบายใจ
อือฮึ
ไปกินข้าวไปเจอกันไปรดน้ำอะไรแบบเนี้ยก็ดีค่ะทำให้อย่างน้อยเราเชื่อมั่นได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครอบครัวของเราพร้อมอยู่ข้างๆมีรอยยิ้มมีความอบอุ่นให้เสมอแต่ถ้าใคร
ใช่ครับ
รู้สึกว่าวันนี้มันไม่ใช่หาโอกาสพูดอย่างน้อยพูดกับผู้ใหญ่ในบ้านเราให้เขาช่วยว่าถ้ามีใครช็อต feel เราแบบเนี้ย พ่อแม่เราอะช่วยนิดนึง
อาใช่
ช่วยนิดนึงนะเป็นพวกเดียวกันเราเป็นทีมเดียวกันยังไงเราก็บ้านเดียวกันว่า
อืม อาถูก ใช่
ถ้ามีคนพูดตรงเนี้ยแม่โยนไปทางนี้หน่อยดิ
อืม
แม่เฉให้หน่อย
อืม
หนูเฉเองลำบากอ่ะลองดูนะคะคุณผู้ฟังวันครอบครัวมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะ happy เราก็พูดเผื่อคนที่ ใส่ dark อยู่นะ ไม่หายหอนแล้วครับระวังมันหอนอีกทีช่วงตี 3นะครับหยอกหยอกนะเราเนี่ย ขอบคุณนะคะที่ช่วยส่งข่าวกันมาเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเลือกเพลงของตัวเองได้เลยนะคะทางดิฉันพร้อมเปิดแต่ดิฉัน จะเอาหน้ากากออกแล้วดิฉันจะหันกล้องนี้